สวัสดีครับ ผมวิทยากิจรักกุลนะครับ หรือวิทย์อู่ TROOP SERVICE นะครับ ประวัติของอู่ผมก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนผมยังเป็นเด็กมหาลัยนะครับก็เป็น เด็กรถซิ่งธรรมดาวิ่งหลังถนนนะครับผมแล้วก็พอดี ก็ทำรถตามอู่ทั่วไปครับทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ว่ามันไม่ถูกใจตัวเอง แล้วก็พอดีจังหวะกับที่ได้ ช่างที่รู้ใจกันก็เลยมาเปิดอู่ด้วยกัน ผมก็เริ่มทำรถวิ่งหลังถนนไปเรื่อยๆ แต่เนื่องจากมันไม่ปลอดภัย แล้วก็ชื่อเสียงมันสู้ในสนามไม่ได้นะครับ ผมก็เลย เริ่มมาทำรถวิ่งในสนามแดร็กวิ่งมาเรื่อยก็ประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆจนมาถึง รุ่น Open Unlimited ล่าสุดผมก็ทำรถเฟรมไป วิ่งอยู่ประมาณ 7 วินาที จริงๆ แล้วอู่ troop ของเราครับเริ่มต้นก็คือตอนแรกเนี่ยผมก็ทำรถจากเพื่อนๆก่อนทำไปทำมาก็มีเพื่อนของเพื่อนไว้วางใจเอารถมาให้เราทำรถที่มาทำเยอะขึ้น แรงม้าเยอะขึ้น ลูกค้าเยอะขึ้น เราก็เริ่มทำรถลงสนามมากขึ้น มันก็ทำให้เราสร้างผลงานออกมาได้ดี ตอนนี้อู่ของผมนะครับก็เป็นอู่ทั่วไปก็ปกติแล้วเราก็รับวางเครื่องนะครับแล้วก็ service ทั่วไปเบรกคลัตช์ช่วงล่าง modify รถเพื่อการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแดร็ก รถ drift รถ circuit ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำอยู่ทั้ง 3 แบบ ส่วนงานที่ถนัดนะครับก็เป็นเครื่องเทอร์โบทำได้ทุกบล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็น 4 สูบและ 6 สูบแถวเรียงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับรถ Supra นะครับผลงานของผมที่เพิ่งทำไป รถ street use นะครับ 1,100 แรงม้า ไม่มีไนตรัสนะครับ 1,200 แรงม้าไนตรัสเป็นแรงม้าที่ล้อนะครับไม่ใช่ที่ flywheel สิ่งที่ใส่ไปก็คือ camshaft วาล์ว แล้วก็เทอร์โบ GTX ลูกสูบเดิมก้านสูบซิ่งนะครับผมแล้วก็น้ำมัน E85 กล่อง F-CON ที่กำลังจะทำล่าสุดตอนนี้ก็เป็น i7 นะครับซึ่งใส่เทอร์โบตัวเดียวกับ Supra ก็หวังไว้ว่าน่าจะได้สัก700กว่าแรงม้าส่วนชุดเล็กๆเราก็รับทำนะครับตอนนี้เราก็ทำ เครื่องเดิมไม่เปิดฝาไม่เปิดเครื่องเซตเทอร์โบเลยอย่าง S2000 นะครับทำเสร็จออกมาแล้วใส่เทอร์โบเล็กๆก็ออกมา300กว่าแรงม้านะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ผมก็กำลังทำ 310Z Twin Turbo หวังไว้ประมาณสัก600นะครับแล้วก็ BO Set Bo ก็กำลังทำซึ่งชุดเล็กๆเราก็รับทำนะครับ ผลงานที่ผ่านมาของที่อู่นะครับก็เอาในเรื่องของรถแดกก่อนละกันนะครับก็ปี 2012 นะครับเราได้ที่2 Overall นะครับในงาน Souped Up Record แล้วก็ได้ที่ 1 รุ่น Super Max นะครับได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพที่สนามขอนแก่นในปีที่ผ่านมาเราก็ส่งรถเฟรมลำใหม่เราเข้าไปแข่งขันในงาน Souped Up นะครับปี 2013 ซึ่งวันนั้นพอดีเกิด เหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยเราก็วิ่งไป 7.8 นะฮะซึ่งถ้ารถไม่มีปัญหาผมคิดว่ามันน่าจะได้ดีกว่านั้น ส่วนผลงานในเรื่องของรถเซอร์กิตนะครับที่อู่ก็มีส่งรถ Civic 3 ประตู Altezza นะครับเข้าทำการแข่งขันอยู่ซึ่งถ้วยก็ได้มาเยอะจำไม่ได้ครับ เป้าหมายในอนาคตของผมนะครับอู่ troop ผมก็จะเป็น โรงงานผลิต ชิ้นส่วน high performance ย่อยๆที่เป็นคนไทยคิดคนไทยทำแล้วก็ออกขายสู่ ทั้งเมืองไทยแล้วก็ Southeast ASEAN ซึ่งผลิตภัณฑ์ผมตอนนี้จริงๆแล้วก็ออกมาบ้างแล้วทุกท่านอาจไม่ทราบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากคนไทย ถ้าเกิดว่าผ่านมาสุขุมวิท 101/1 แล้วก็มีปัญหาอยากจะแวะมาพูดคุยกันก็แวะเข้ามาได้นะครับผมอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 101/1 แล้วก็ในอนาคตนะครับอย่าลืม ฝากผลิตภัณฑ์ที่ออกจากทาง TROOP SERVICE ไปด้วยละกันนะฮะซึ่งผมตั้งใจทำมาให้ทุกคนได้ใช้กันในราคาที่มันไม่แพงและคุณภาพออกมาก็โอเคยังไงฝากผลิตภัณฑ์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ